พระอานนทเถระ ผู้ทำหน้าที่พุทธอุปถากได้อย่างยอดเยี่ยม กว่าท่านจะได้ตำแหน่งนี้มา ต้องสั่งสมบุญอย่างมาก ท่านได้เล่าถึงสมัยที่เคยเป็นพระราชกุมารพระนามว่าสุมาณะ เป็นน้องต่างพระมารดาของพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนั้นท่านได้อาสาออกรบเพื่อปราบปรามโจรผู้ร้ายด้วยตนเอง และสามารถปราบกบฏลงได้อย่างราบคาบ พระราชบิดาทรงปิติโสมนัสมาก ที่พระราชโอรสมีความเก่งกล้าสามารถ จึงรับสั่งให้สุมนกุมารเข้าเฝ้าพร้อมกับประทานพรให้กับสุมนกุมารผู้เป็นบัณฑิต ท่านมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก พอพระราชบิดาตรัสประทานพรให้ จึงกราบทูลขออุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยปัจจัยสี่ตลอดสามเดือน พระราชาทรงแปลกพระทัย ทีแรกคิดว่าถ้าสุมนกุมารทูลขอราชสมบัติ ก็จะมอบให้ตามความปรารถนา แต่กลับขอทำบุญ ซึ่งพระราชาก็ปรารถนาจะทำบุญเช่นกัน จึงไม่ให้พรนี้ พระกุมารทูลว่า ขึ้นชื่อว่ากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ ขอพระองค์ได้โปรดพระราชทานพรนี้แก่ข้าพระองค์เถิด พระราชาเมื่อเห็นความตั้งใจมั่นของพระราชโอรส ในที่สุดก็อนุญาตให้อุปถากบำรุงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดสามเดือน พระกุมารจึงไปทูลอาราธนานิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยพระอรหันตสาวกอีกหนึ่งแสนรูปมาฉันภัตตาหารที่พระราชวังทุกวัน แต่ระยะทางระหว่างวัดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจำพรรษากับพระราชวังใกล้กันถึง สองพัน โยชน์ เพื่อความสะดวกในการบำเพ็ญบุญ จึงให้สร้างวิหารในที่ทุกๆหนึ่งโยชน์ แล้วให้สร้างพระวิหารในอุทยาน สร้างพระคันธกุฎีสำหรับพระผู้มีพระภาคเจ้า